มึงอยากให้ถึงเอกี่วิว
ถ้าถึง สามสิบวิวนะ
โอ้ มึงก็หวังน้อยเกินมึงมึงกะจะมาเที่ยวอีกเหรอ
กูจะ อะไร
มึงต้องหวังสูงๆเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเที่ยว
ถ้าถึงหนึ่งพันวิวกูจะมาเดินป่ากับไอเปาอีก
นี่นะ นัดเจ็ดโมง
ไอเหี้ยก็เจ็ดโมงยี่สิบสามเก้า
เจ็ดโมงครึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถึงน้ำตกเขาชะเมาแล้วนะ วันที่เรามาเนี่ย มันจะเป็นวันพุธ ซึ่งดู โล่งมาก ขณะนี้เวลาสิบโมงห้านาทีนะ ใช้เวลาเดินทางมา ใช่ปะสิบโมงปะ เฮ้ยสิบโมงแล้ว เราเดินทางมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลาการเดินทางมานะ ประมาณหนึ่งร้อยโล เก้าสิบกว่าโล จากบ้านผมนะ เราขี่มอเตอร์ไซค์มา สองชั่วโมงครึ่ง เงียบนะ ตอนขี่เข้ามา ดูดิ เหมือนฝนกำลังจะตกด้วย แดดไม่แรงมาก อากาศกำลังดีนะ เดี๋ยวเราไปขับ เต็มตัวแป๊บ โอเค หมดแรงค่อยมา มึงรู้หรอมึงมันเดินขึ้นไปทางไหน
กูรู้
คุณจะอ๋อมึงเคยขึ้นไปถึงชั้นบนไหม
ถ้าบนสุดแม่งไกลว่ะเหนื่อยด้วย
เออ ไปสุดเลย
สุดเหี้ยอะไรเหี้ย
วันนี้คือเพื่อนร่วมทางในวันนี้ของเรานะ
อึ่งอ่าง
เด็กหญิงแคท
เหี้ยเหนื่อย เหนื่อยจัดเลยสัตว์
นั่งรถมาสองชั่วโมงครึ่ง
เพื่อ
เพื่อแต่ แต่น้ำตกที่เนี่ย มันดูเงียบกว่าครั้งที่แล้วที่กูไป ที่ชันตะเทน
ชันตะเถน
ที่มีคนตายอะแต่กูไปก่อนนะ ไปก่อนคนตายนะ
ก็คนตายแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายแน่เลยทางนี้
ถ้ามหกมึงก็เพิ่งมาได้ไม่นานเองดิ ตั้งอยู่ในพื้นที่
เหี้ยอยู่พัทยาที่นี่
วังมัจฉา นี่นะ ธรรมชาติจริงๆนะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีด
จักรจันทร์หรือเปล่าเหี้ย
เออ จักรจั่นหรือจิ้งหรีด เรามาดูเส้นทางการเดินป่าในครั้งนี้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ไหน
ชั้นหนึ่งอะ
ไม่ เรายังไม่ถึงใช่ไหม
เออ
อันนี้คือเนี่ย เออ ที่เขาบอกว่าด่านกักกันอาหารนะ
นี่เราอยู่ตรงนี้
เออ
อันนี้ก็อยู่ตรงนี้
เราจะไปได้ถึงแค่ตรงนี้ กินของได้ตรงนี้
ถ้าเราเราจะกินของแค่ตรงนี้แล้วกูก็จะเดินถึงแค่ตรงนี้
ไม่ต้องไปต่อ
โอ้ยไอ้เหี้ย
วันนี้วังหนึ่งเจ็ดร้อยยี่สิบเมตร เอ้ยสี่สิบเมตร เก้าร้อย หนึ่งกิโลละ จะเป็นวังมรกต วังไทรงาม หนึ่งพันสาม
มึงไปถึงชั้นเจ็ดมึงตายไอ้เหี้ย
ผากล้วยไม้ พันสี่ ช่องแคบ พันหก หกสาย สองร้อยเมตรนะ วันนี้เรามีเวลาทั้งวันนะ ปาแคท ผู้ชายที่แสนดีให้ผู้หญิงแบกของนะ <laughs> เออ ต้อง มึงไม่เคยขึ้นไปข้างบนสุดไม่ใช่หรอ
กูไม่กูไม่ไปสูงสุดขนาดนั้นไงเพราะกูกลัว
เออ มึงก็ไปกับกูนี่ไง
วีเหี้ยไม่เอา
เออ
เหี้ย
เฮ้ย แต่มันไม่มีคนจริงๆนะ
ดูดิเยี่ยม
เจ้าป่าเจ้าเขา ก่อนเราจะมาเนี่ยเรา search ข้อมูลมาแล้วว่า เอ่อ มีน้ำไหม เพื่อนบอกว่ามีนะ มาก่อนว่ามันมีนะ เพราะว่าฝนจังหวัดระยองอ่ะ มันตกตามใจฉันน่ะ บางพื้นที่ก็ตก บางพื้นที่ก็ไม่ตก อันนี้คือต้น เอื้องกาบดอก ดูเก่ามากเลยนะ แต่มันธรรมชาติมากนะ เหมือนไม่ค่อยมีคนมาหรอกช่วงนี้ ดูดิ หรือว่ามันดิบชื้น จนแบบว่ามอสขึ้นเยอะเลย หรือเปล่า ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้ำตกข้างหน้าแล้ว ทางเดินง่ายนะ อันนี้คือเรายังไม่ถึงชั้นหนึ่งใช่ไหม
ยัง
อ๋อ ชั้นเลย กูว่าแล้ว มุกเสี่ยว เกี่ยวเสา ทางข้างนี้จะเป็นสะพานนะ มึงยังเดินไม่ถึงไหนเลย มึงเหนื่อยแล้ว ทางเดิน ก่อนไปชั้นหนึ่งเนี่ยถือว่าเดินง่ายนะ ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น แต่ตามที่เห็นรีวิวกันอะเขาบอกว่าหลังจากชั้นสองขึ้นไปอะ มันจะชันแล้วก็ลื่น ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะ ชั้นหนึ่งคิดว่ามีคนไหม ในวันนี้ มีแหละ แต่มีน้อย เสียงมันตกดังแล้ว เราถึงชั้นที่หนึ่งแล้วนะ ถ้าเราเดินขึ้นไปชั้นเจ็ดเลยในสองร้อยกิโลคิดเอ้ยไม่ใช่สองร้อยกิโลสองกิโลเมตรเนี่ยในสองพันเมตรเนี่ยคิดว่าใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะ น่าจะไกลพอสมควร ครั้งที่ไปชันตะเถนนะมันมันมีแค่สี่ชั้นเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ไกลมากแต่ทางมันอะขึ้นยาก กูยังไม่ถึงชั้นหนึ่งเลยเฮียกูเหนื่อยแล้วนี่นะป้าย ระวังลื่นอุ้ยน้ำเยอะอยู่นะ ทางนี้ทางลื่นอยู่นะ ถือว่าน้ำเยอะไหม มีปลาด้วย นี่แค่ชั้นหนึ่งนะ เราพอแค่นี้ไหม ถือว่าน้ำเยอะมากนะคนก็น้อยด้วย เริ่มเห็นประชากรขึ้นไปแล้ว ประวัติเจ้าพ่อแดง ไปอ่านกันเอา ถือว่าวันนี้น้ำเยอะไหม
เยอะ มั้ง
เอาเอาตอนตอนมึงมาน้ำเยอะไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่ตอนนี้กูรู้
ไอ้เหี้ยนานแล้วนะใครจะจำได้วะ
โอ้กี่ปีเองมึงมหกมึงอายุเท่าไหร่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสี่ปีเอง
เออ สมัยมีผัวคนแรก
มหกมึงเรียนปวชไม่ใช่เหรอ
โอ้ยกูเรียนมปลายเหี้ย
เอ้าแล้วมึงอ๋อมึงมึงมาต่อปวส
เออ
อ๋อเห็นว่าเรียนสองปีไม่เคยเจอหน้ากันมีซุ้มนั่งคิดว่าเราน่าจะนั่งได้แค่ตรงนี้แหละนี่นะเรามาถึงศูนย์กักกันอาหารแล้ว
นี่ไง หาร้านแดดแล้ว
เออเราจะพัก เติมพลังก่อนนะ มันจะกินก่อนปะ เผื่อมึงจะไม่มีแรงซะก่อน
กูก็ต้องกินอยู่แล้ว
โอเค
กูมาเพื่อแดกกูไม่ได้มาเพื่อเที่ยวเนี่ย
เออ <laughs> น้ำตกเยอะมาก น้ำเยอะมากสวยด้วย สวยกว่าชั้นเอตเถนเลยนี่กล้าพูดเลย แต่ชั้นตะเถนที่เราไปคนอาจจะน้อยกว่านี้นะ เอ้ยไม่ใช่ เออน้ำอาจจะน้อยกว่านี้น่าจะไปช่วงหน้าร้อน สวยจริง เขาย่าตูม ฮะ รู้สึกยังไงฮะ
เหนื่อย ไม่อยากไปต่อ
ยังไม่ทันเดินเลย แต่นั่งมันก็สองชั่วโมงแล้ว เราไปนั่งจุดที่มันเห็นลำธารดีกว่า
นั่งกินไม่ตรงน้ำตกเขาชะเมา
ตรงไหน
นั่นน่ะ นั่งเป็นเจ้าอยู่ตรงนั้น
ตรงป้ายนะ
เออ
นู่นไปนั่งอะไรตรงนู้นน่ะ
ถ้าเขาให้กิน
วิวตรงนี้ เขาให้กินใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยมาด้วยกันมาถึงขนาดนี้ละ
เฮ้ยมันตรงนี้มันตรงนี้ พื้นเปียกแสดงว่าฝนตกใช่หรือไม่ <laughs> พื้นเปียก
อย่างน้อยก็เปียกกว่าตรงนั้นไอ้แห้งกว่าตรงนั้นนะ
เราอีทข้าวกันเถอะ
มึงกูเหนื่อยอ่ะกูเหนื่อยจริงๆเหนื่อยแบบเหนื่อย
เออบอกแล้วให้เป่ากูแบก
ไม่กูแดกเสร็จกูให้มึงแดกแล้วไอ้เหี้ย
โอเค ไก่ย่างห้าดาวใช่ปะ
สิบดาว
อ๋อห้าดาวโอเคสิบดาว
เออกูเพิ่งเปิดสาขาใหม่เมื่อกี้
ภาษาไข่เอ้ยภาษาไข่สาขา ร้อนนะ ไม่รู้ว่าเสียงลำธารหรือเสียงฝน แต่คิดว่าตกไม่หนักนะวันนี้ นะคิดว่าไม่หนัก ไอ้ที่มืดตึ๊บเลย วันนี้คนเยอะไหม
มาเรื่อยๆครับ
อ๋อ ถ้า ถ้าฝนตกวันนี้คิดว่าฝนจะตกไหม
นี่แน่
<laughs>
ยังไม่ตกนะ
อ๋อช่วงนี้คนมาเยอะไหม
เริ่มมาแล้วแหละ มาเรื่อยๆครับ
แบบ
มีขึ้นไปยี่สิบกว่าคนละ
มา อ๋อโอเคครับ
แต่น่าจะมีช่วงบ่ายก็จะมีพวกต่างชาติมาเยอะ
อ๋อไม่ต่างชาติมาเยอะเหมือนกันใช่ไหม โอเคครับ ขอบคุณครับ คือเขาบอกเมื่อกี้ว่า คนก็ยี่สิบกว่าคนนะ นั่นถือว่าเยอะไหมเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่ามีคนขึ้นไปข้างบนยี่สิบกว่าคนแล้ว เขาบอกว่ามีคนขึ้นไปข้างบนยี่สิบกว่าคนแล้ว โอ้เย็นอ๋อ ไม่รู้ว่าแช่แช่ถังน้ำแข็งทำไมมันไม่ยอมมาตอบกูเลยอ่ะ
อะไรนะ
มันไม่ยอมมาตอบกูเลย
มันไม่ตอบคนเหี้ยดิ
อ๋อโอเคเย็นมาก แต่ตอนไม่ตอบเลยอ่ะ มึงจะฝากกระเป๋าปะ
อาจจะฝาก เพราะว่ายังไงแม่ง
แต่ แต่ไปได้แหละฉุกเฉิน
ก็ถือมันเกี่ยงไงผ้าอยู่ในนั้นเนี่ย
กระเป๋ามันกันน้ำอ่ะ
ไม่กัน
มึงมีกระเป๋าสะพายอยู่ในนั้นปะ แล้วมึงมีกระเป๋าสะพายอยู่
อะไรเลย
ในนั้นปะ ฮะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แล้วมึงจะเอาโทรศัพท์ไปไงกระเป๋า
เออ
เอง
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
กูอ่ะไม่ได้อยากได้เอาโทรศัพท์ไปหรอกกูอยากได้แบตเอาไปข้างบน ทุกคน ฟ้าร้อง ขากล้องกูมันมากไปยัง
เหี้ยอะไรใจเย็นสิเหี้ย
มันแทบเลย สวยนะ
ไอ้เหี้ย
ไปกูเห็นมึงได้ไงไป นี่นะครับตอนนี้เรามาถึงศาลเจ้าพ่อ วังหนึ่ง ต่อไปวังมัจฉา ข้อสังเกตและระวังจาก น้ำป่า สีน้ำเริ่มขุ่นเป็นสีน้ำตาลนะ ดูไว้นะทุกคนเผื่อใครจะมานี่เราเราจะไปถึงที่หกสายกันสองสี่หนึ่งจุดหกกิโลเมตรในป้ายบอกหนึ่งจุดหก แต่ดูตรงแล้วกูน่าจะเดินสองกิโลเมตร
กูเดินไม่ถึง
เออไปเถอะมึงไหวมึงไม่ได้แบกเลยนี่ ไม่ได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เลยนะไม่เคยเลยเราก็ต้องลองหน่อยละ เนี่ยทุกคน น้ำมันสวยดีนะหรือว่าน้ำมันต้องเยอะกว่านี้ ถามว่าเหนื่อยไหม ฆ่าไก่แคทแล้ว ทุกคน ตอนนี้ไอ้แคทหาย ไอ้ขี้ล่วงน้ำแล้วมั้งเนี่ยสัตว์ตายห่าแล้ว กูนึกว่าตายห่าแล้ว <laughs> เออเดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวเจอกันเจอกันที่ชั้นเจ็ด จริงๆเขาว่ามันมีน้ำตกแปดชั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะสามารถขึ้นไปชั้นแปดได้ไหม มันอันตรายหรือว่ามันสูงหรือว่าไม่มีที่ขึ้น หรือว่าน้ำมันแรงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากพิสูจน์อะ แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้างบนมันคือชั้นแปด เฮ้ยเราเจอ เมือง เราเจอแล้วเจอแล้ววังวังอะไรนะเอ้ยวังมัจฉาเรามาถึงวังมัจฉาแล้วนะ ต่อไปจะเป็นวังมรกต นี่นะทุกคน เราถึง ตรงไหนเนี่ย ตอนเนี้ยฝนมันปล่อยนะไม่รู้ในรูปเห็นไหม ระวังตกจากสะพานนะมันมีป้ายระวังเตือนทุกอย่างนะ อยู่ที่ว่าคนจะเชื่อไหม แล้วเนี่ยมันมีปลาเพียบเลย ไปกันต่อ
ไปไกลกันจังวะไหนบอกว่ายี่สิบคน
เออหรือว่ามันขึ้นไปข้างบนหมดแล้วหรือว่าไม่ใช่คน
เหี้ยเปาไอ้สัส
<laughs>
เหี้ย
ถึงชั้นที่สามแล้ว
โอ้ยเหี้ย ไม่ไหวนะ
อุ้ยอันนี้น่าผ่านลิ้นมันนะ ต้องระมัดระวัง โถแค่นี้เองจริงๆอ่ะฝน
มันก็ไม่คิดว่ามันจะลำบากขนาด
ฝนมันตกอ่ะมันตกไม่ทั้งวันเว้ยเอ้ยไม่ใช่ฝนตกอย่างเงี้ยมันตกทั้งวันเก็ตปะแล้วถ้าเรานั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่ น้ำตกมันทำมาว่าเจ็ดชั้นเราก็ต้องขึ้นไปเจ็ดชั้นสองกิโลเองเพื่อน มึงคิดซะว่ามึงเดิน
ที่หกแล้วนะ
ฮะ
ร่องแก้วแบบที่หกแล้วนะ
ใช่เหรอ
ก็ กูดูเมื่อกี้เนี่ย
ใช่หรอ
เออ
มันก็ไม่ได้ไกลนี่ หกเอาหรอนี่กูเดินมาเออใช่หรอ
เออ
ครึ่งชั่วโมงเราเดินจะเดินสองกิโลหรอหรือว่าไงวะไม่รู้วะ
ก็คือ เราใกล้ถึงช่องแคบแล้ว
เอาช่องแคบมันอยู่ชั้นที่หกหรอ
หกสายอ่ะช่องสุดท้ายละ
คือชั้นคือชั้นที่เจ็ดหรอ
เออ
ใช่เหรอวะ
เออ
ไวจัง อันนี้คือช่องแคบจริงๆนะ คือเดินไอ้สวนทางกันคือต้องมีล่วงข้างทางคนหนึ่งอะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ มันก็ไม่เท่าไหร่ หกสาย ใช่รอยแคท
เออ
หกสายนี่คือชั้นที่เจ็ดเหรอปะมันจะดูชั้นหกชั้นหกไอ้ก่อนมาล่ะ แต่น้ำแรงจัดอะ มันเล่นได้นะตรงนู้นนะ เห็นไหมมึงไหว โอ้
เหี้ยอะไร เหี้ยกูไม่ได้อยู่
โดนแล้ว
เกือบลื่นหรือเหี้ย
ระวังระวัง โอเค คนถึงจุดพักแล้วอุ้ย มืดมาก ไหวโหยฝึกกล้ามเนื้อ
ไอ้เหี้ย ไกลเกินดูสภาพเหนือกูดิ
ยังไงวันนี้ถือว่าพามาออกกำลังกาย
ออกเฮ้ยอะไรอย่างงี้
ไอ้ครั้งหน้าจะมาไหม
ไม่
มึงคิดหน่อยดิกูให้เวลากูให้เวลามึงคิดสามวิ
กูเข็ด กูกูไม่มา กูเข็ด
ก็มึงบอกอยากมาไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้อยากมา
<laughs> กูเห็นมึง
ไอ้เหี้ย กูขอร้องตั้งแต่ชั้นสามแล้ว
เออนั่นแหละอยากมานี่แสดงว่าต้องอยากมาชั้นที่เจ็ดเลย อุ้ย ครั้งนี้กูต้องเดินขึ้นไปทางไหนอะ ฮะ อะไร
ครบแล้ว
ไหน
เนี่ยครบแล้ว
ใช่เหรอ
สายอ่ะเออ
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ กูเดินมาแป๊บเดียวเองนั้นเนี่ย กูยังไม่เห็นป้ายเลย
ฮะ
ป้ายบอกอ่ะ
เนี่ยเราถึงแล้วเราไม่ได้เดินไปข้างบนไง
เอาเหรอ
เออ เราไปข้างบนไปข้างล่าง
เรียบร้อยเรามาถึงชั้นเจ็ดแล้ว ชั้นเจ็ดมันชื่อว่าอะไรนะ ฮะ
หกสาย
หกสาย ทำไมถึงเรียกว่าหกสายอ่ะ เพราะว่ามันตื่นสาย
เออ สนใจมึงแล้วก็รัก ไป
ฮะ อุ้ยเหี้ย อะไรนะ
จับสนใจมึงแล้วเพื่อน
เออ หกสายชั้นเจ็ด ตอนนี้เราก็
เหมือนภารกิจ
กำลังจะลงกัน
เดินลากชั้นเจ็ดไอ้เหี้ย
แค่นั้นเลย
เออ
เดินขึ้นมาชั้นเจ็ดแค่นั้นเลย
เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่กูขอเดินคนแรก
ทำไมอ่ะ กลัวใช่ปะ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงจากชั้นเจ็ดกันนะ น่าจะใช้เวลา
หานั่งเล่นอยู่ชั้นหนึ่งไหว
เออน่าน่าจะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งนะ ในการลงไป
นะฟังเนี่ย
จริงจัง ไหน เรียบร้อยพื้นหลุด ไอ้เหี้ยเออมึงคนนี้
ต้องไปเซเว่น
คอนเทนต์อีกแล้วอะไรไปซื้อกาว
เออ
นึกว่าไปซื้อรองเท้าใหม่ ได้ไหมมึงมึงใส่ไอ้ของกูเปล่ามึงเดินไหวเปล่า
คืออะไรนะ
กายล่างแล้วถอดรองเท้าออกแล้ว
หรือว่ากูเกิดเป็นมนุษย์ข้ามมาก่อนนะ
ทำไม
กูเดินไม่เจ็บไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไม่ตีนมึงอะด้านเหมือนหน้ามึงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ แต่ความจริงอะมันเจ็บแต่ว่ากลัวหินบาด
เออ
ไม่เป็นไรแค่ชุด
แต่หนทางยังอีกยาวไกลนะประมาณโลนึงอะ
พูดให้กำลังใจตัวเองอยู่ที่เรื่องที่จะคุยตลอด ก็ไม่รู้ทำไม
เฮ้ย
อย่าไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยอุ้ยตกใจ
ไอ้สัตว์
เออกูถ่ายทันด้วย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
บอกแล้วมึงเดินสบายชั้นเจ็ดอะ
สบายเหี้ยอะไรรองเท้ากูพัง ถ้ากูเลือกปฏิเสธตั้งแต่ฉันผ่าตัดกูไม่ต้องถือรองเท้า
แค่นี้เองเนาะไม่เหนื่อยเท่าไหร่
โอเค กูถามจริงๆนะเพื่อน
เออ
จากพัทยามาระยองมึงทำเพื่อ มึงทำเพื่ออะไร
ความสุขล้วนๆเลยฮะ
ตกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ความสุขที่ได้เห็นเพื่อนไปทรมานดี
ความ
เจ็บไหมมึงใส่นี่เปล่า
เนี่ย
เออดีมากเพราะเดี๋ยวกูเจ็บ มึงเคยมีประวัติแบบว่าเจออะไรปะ มึงรู้ไหมว่ากูเจออะไรเมื่อกี้ มึงอยากบอกอ่ะ เราเล่นกูไม่เจอหรอก
ตบปากตัวเองเลยจ้ะ อย่างนี้
<laughs> กูยังไม่ได้บอกนะว่าเจออะไร แต่ไม่แน่มึงอาจจะเจอก็ได้มึงอาจจะไม่ได้บอกกูใช่ไหม
กูไม่พูด
เจอเหรอ
กูไม่พูด
มึงเจอเหรอ
กูเจอพี่เขานั่งอยู่เนี่ย
อ๋อโอเค
แต่พี่เขาปวดอะไรเยอะนั่งคนเดียว
ไม่กลัวเหรอ
เป็นกูกูอยู่ไม่ได้หรอกกูลงไปแล้ว
มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เจ็บ
บอกว่ามึงใส่รองเท้ากูเนี่ย ไปไหม
มา
เออดีดีเพราะว่าเดี๋ยวกูเจ็บไง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลื่น
เออ
แต่ลื่นลงมา ตายแล้ว ไม่ได้เหนื่อยตายนะเหี้ย บาปส้นตีนกูเนี่ยตาย เอ้ย ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนอกจากกู
มึงไปทางนี้มันลื่น มึงดูปะ
ครั้งหน้านะ กูขอไปที่ที่สบายกว่านี้เพื่อน
ไม่มีหรอกคนอย่างมึงไม่มีคำว่าสบาย
ถ้าคลิปนี้ดังอย่าลืมมาจำให้กูด้วยนะ
โอ้ดังกูสาธุ
เฮ้ย ว่าจะเป็นบล็อกเกอร์สาวน้อยก็ได้
อะไรนะ
บล็อกเกอร์สาวเท่า
คนมันไม่ค่อยดู YouTube กันแล้ว ถ้าคลิปเนี้ยถึง ถึงพันวิวอะ เดี๋ยวกูให้มึงเลยพันหนึ่ง
มึงพูดเองอะ มึงพูดเองนะไอ้สัส
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูตัดออก มึงอยากมึงอยากให้ถึงเอ็กกี่วิว
ถ้าถึง สามสิบวิวนะ
โอ้ มึงก็หวังน้อยเกินมึงมึงกะจะมาเที่ยวอีกเหรอมึงต้องหวังสูงๆดิเพื่อจะได้ไม่ต้องมาเที่ยว
กูจะ อะไร ถ้าถึงหนึ่งพันวิวกูจะมาเดินป่าไก่เปาอีก
เย้ พันวิว กี่ไลค์
ห้าสิบ
ห้าสิบไลค์อุ้ย ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่ามึงได้มาเนี่ย ถ้ามึงถึงพันวิวนะไอ้แคทจะยอมมาทริปหน้าต่อแต่ทริปหน้าที่จะไปอะ
ไม่เรียก
ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน อาจจะไปเดินป่านี่แหละ อาจจะเป็นในนี่น้ำตกเปอะไรนะเปเราชะลูอะไรสักอย่างอะ
มีขี่มอเตอร์ไซค์ไปอีกเหรอ
ไม่ขี่อันนี้กูนั่งรถดิ จองทัวร์ไปเลย
เปาก็จะเป็นผู้สนับสนุนครับทุกคน
เออ ไม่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 สนับสนุนในครึ่งหนึ่งอะ
โอเค
โอเค จริงๆเราอยู่ชั้นหนึ่งแล้วนั่งกินข้าวนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลยนะ เราไม่จำเป็นต้อง survival ขนาดนั้น
อะไรวะ
ไม่หมายถึง เรามาอยู่ชั้นหนึ่งก็พอ ถ้าคนที่เคยมาแล้วอะ แล้วบ้านอยู่แถวเนี้ย ก็มากินมานอนอยู่ ตามศาลา ฝั่งนู้นก็มี มันนอนหลับสบายมากเลยนะ เพราะเมื่อกี้กูก็จะหลับเหมือนกัน เสียงธรรมชาติ โอเค
ได้แล้วเสร็จแล้ว
เออแป๊บนึง อือฮึ ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวเดินทางในบรรยากาศที่ฝนตก ตลอดทั้งวัน บรรยากาศฝนตกทั้งวันเลย